มื้อนี้จะพาทุกคนไปกิน어묵หรือว่าลูกชิ้นปลาของเกาหลีได้อรสชาติจะออกคล้ายๆลูกชิ้นปลาบ้านเฮานี่แหละจ้าทุกคนไปเบิ่งสลอกสลัดสาย
จ้า จ้า
healthy มาทางนี้เลยผู้ใดที่กำลังลดหุ่นคงจะมักเมนูนี้มากจ้าบ่รู้ว่าสลงสลัดอีหยังมากมายเหลือเกินบ่ได้รู้ชื่อทั้งเบิดเด้อจ้าบ่รู้ว่ามีชื่ออีหยังแน่เพราะว่ามันหลายเกินบ่ว่าจะเป็นน้ำสลงสลัดก็มีมากมายให้เลือกหลายอันจ้ามื้อนี้จะขอออกมาเว้าเรื่องระบบ
จ้า เกิน เกิน จ้า
Facebook กันแน่จ้ารู้สึกว่าระบบ
รู้จ้า
Facebook ช่วงนี้จะอัปเดตช้ามากขนาดว่ามีผู้ติดตามตั้ง
ขนาด
หนึ่งพัน คนระบบก็ยังบ่อัปให้ถูกต้องเลยจ้าหรืออาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ระบบ
ระบบ จ้า
Facebook เขากำลังปรับเปลี่ยนใหม่หรือเปล่าก็บ่แน่ใจก็พยายามรออยู่จ้ะรอให้อัปเดตประมาณเดือนนึงแล้วก็ยังบ่มีการเคลื่อนไหวเลยพี่ๆเพื่อนๆก็บอกกันหลายคนอยู่จ้ะว่าระบบมันช้าอีหลีช่วงนี้ Facebook อาจจะกำลังแก้ไขปรับปรุงอยู่ก็ได้เนาะจ้ามาเว้าต่อเรื่องอาหารกันเลยดีกว่าจ้าแต่พาทุกคนไปกินร้านบุฟเฟ่ต์มื้อนั้นก็ยังลงคลิปบ่เบิดเลยจ้าสำหรับผู้ใดที่รอเบิ่งคลิปช่องก็ลงช็อกโกแลตรอคลิปหน้าได้อจ้ามื้อนี้ขอลงคลิปสลัดซะก่อนได้อจ้าเพราะว่ามันหลายแฮงไปเบิ่งไปเบิ่งมาคลิปเต็มไปเมนูสลัดเพื่อสุขภาพมีแต่อันน่ากินน่ากินจ้าผู้ใดมากินสลัดมาทางนี้เด้อจ้ามากินนำกันเหมือนเดิมจ้าตักไปอย่างละนิดละหน่อยเดี๋ยวกินบ่เบิดจริงๆบ่ร้านนี้เคยมากินบ่อยแล้วเด้อจ้าแต่ว่าบ่เคยกินครบเบิดทุกอย่างเลยตั้งใจว่าจะมากินอันนู้นอันนี้ก็ยังบ่เคยกินได้ครบเบิดทุกอย่างเลยจ้าเมนูสลัดมีมากมายหลากหลายอย่างอธิบายชื่อบ่เบิดเด้อจ้าก็จักว่าเขาเอิ้นลูกอีหยังบ่จักแต่ก็ตักไปซิมประมาณ
ใจ เลย นี่ มา จ้า จ้า เบิด จ้า การ เบิด เลย จ้า จ้า
สองสาม ลูกไปกินมาปนกันหลายอย่างก็เลยบ่รู้ว่ารสชาติมันเป็นจังไดจ้าไปย่างมาตักไปตักมาแป๊บเดียวก็สิเต็มจานคือเก่าจ้าจริงๆบ่จ้าจะบอกทุกคนว่าอิ่มตั้งแต่กินข้าวผัดแล้วจ้าเมนูสลัดนี่ก็บ่ได้ยากมากมายเด้อจ้าแต่ก็มาตักเพื่อว่าจะถ่ายคลิปซื่อๆถึงว่าการพากย์คลิปความยาวสามนาทีบางทีคลิปยาวเกินไปก็บ่รู้ว่าจะพากย์ว่าจังใดคือกันแต่ก็พยายามพากย์เสียงเพื่อที่ให้ทุกคนจะได้ฟังและจะได้บ่เบื่อกันเด้อจ้าที่เข้ามาเบิ่งคลิปครั้งแรกก็จะเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้าพากย์เสียงอาจจะบ่ได้ดีมากแต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วจ้าสำหรับมือใหม่ก็คงจะเป็นเบิดกันทุกคนบ่รู้ว่าจะพากย์ว่าจังใดคนที่เขามาเห็นคลิปก็ว่าโอ้คือเว้าคล่องแคล่วดีจริงๆการพากย์คลิปมันก็ยากอยู่เด้อจ้าอาจจะยากสำหรับเฮาหรือเปล่าแต่ว่าคนอื่นอาจจะบ่ยากการนำเสนอหรือว่าการพากย์เพื่อให้คนสนใจมาเบิ่งคลิปเฮาสำหรับมือใหม่ก็ถือว่ายากอยู่จ้าเพราะว่าเฮาบ่แม่นมืออาชีพบางคนเพิ่นก็ว่าครีเอเตอร์บ่ต้องซีเรียสถ่ายไปเลยเฮ็ดหยังก็ถ่ายลงไปบางทีการเว้ามันก็เหมือนง่ายแต่มันบ่ง่ายเด้อจ้ะมันก็มียากอยู่คลิปนี้ก็ขอส่งกำลังใจสำหรับครีเอเตอร์มือใหม่คือกันเด้อจ้าผู้ใดที่สร้างรายได้แล้วก็ขอยินดีด้วยจ้ะปังๆเฮงๆเด้อจ้าผู้ใดที่ยังบ่ได้ตั้งค่าสร้างรายได้ก็สู้ไปนำกันนี่แหละจ้าจะบอกทุกคนว่าช่วงนี้บ่เห็นเมนูตำๆเพราะว่าช่วงนี้น้ำหนักขึ้นจ้าทำแต่คลิปกินกินหลายน้ำหนักขึ้นมาสองกิโลเด้อช่วงนี้กำลังไดเอทลดหุ่นอยู่ขอเอาคลิปเก่ามาลงก่อนเด้อจ้าเมนูตำๆยำๆแซ่บๆเอาไว้ก่อนขอลดน้ำหนักลงประมาณสองโลก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจะมาทำคลิปตำๆยำๆให้กันเบิ่งเหตุที่น้ำหนักขึ้นช่วงนี้เพราะว่ากินก่อนนอนจ้าแบบตื่นมาสี่ทุ่มห้าทุ่มก็หิวไปต้มมาม่ากินอีหยังประมาณนี้นะจ้าว่าไปเปิดเบิ่งคลิปผู้นั้นผู้นี้เห็นแต่คลิปผู้นั้นผู้นี้กินแซ่บๆเปิดไปบ้านนี่ก็เจอส้มตำเปิดไปบ้านนี่ก็เจอต้มยำใจบ่ได้ก็เลยต้องมาตำกินมื้อดึกเด้อจ้าได้เป็นคือกันบ่จะไปหาเบิ่งคลิปหมู่แล้วก็หิวค่ะบ้านแต่ละเมนูมีแต่แนวแซ่บๆยั่วๆเนาะจ้าบ่เป็นหยังดอกจ้าขึ้นมาสองกิโลเองเดี๋ยวค่อยลดจ้ามาแค่สองกิโลเองจ้าปลอบใจตัวเองนี่กินสากรมื้อหน้าจังลดสเต็ปเดิมเป็นคือกันบ่จ้าเข้ามาเรื่อง어묵หรือว่าลูกชิ้นปลาเกาหลีจะเป็นประมาณนี้เด้อจ้ารสชาติก็คือจังลูกชิ้นปลาบ้านเฮานี่แหละจ้ามากินแค่สองไม้ก็พอเพราะว่าเดี๋ยวกินบ่เบิดน้ำซุปของลูกชิ้นมาพร้อมจ้าจะได้สดฮ้อนๆคล่องคอค่ะนี่ก็พาทุกคนมากินอีหยังแซ่บๆอีกคือเก่าคือเดิมจ้าขอบคุณทุกการติดตามและรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ได้ด้วยจ้ามื้อนี้ขอลาไปด้วยความอร่อยมื้อหน้าสิพาทุกคนไปกินของแซ่บๆกันอีกจ้าบ๊ายบาย안녕하세요.
ลูก จ้า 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 เออ อี จ้า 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 ได แท้ ได้ เอา ชีพ ไป อยู่ จ้า รับจ้า จ้า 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 ก่อน ไป จ้า จ้า แซ่บ อืม จ้า เขา จ้า จ้า ตัวเอง เดิม จ้า จ้า ตัก ขนาด จ้า จ้า เดี๋ยว จ้า